เตือนอย่าหลงเชื่อปลาเหล็กกระทะเหล็ก เพิ่มธาตุเหล็กป้องกันโลหิตจางได้ กรมอนามัยเตือนอย่าหลงเชื่อกรณีมีการส่งต่อข้อมูลบนโลกออนไลน์ เกี่ยวกับปลาเหล็กและกระทะเหล็ก ช่วยเพิ่มธาตุเหล็กจากการปรุงประกอบอาหาร เนื่องจากยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโลหิตจาง นายแพทย์สราวุธ บุญสุข รองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าจากกรณีที่มีการส่งต่อข้อมูลบนโลกออนไลน์ เกี่ยวกับปัญหาการขาดธาตุเหล็ก โดยมีข้อมูลงานวิจัยที่ระบุว่าการนำปลาเหล็กลงไปร่วมปรุงประกอบอาหาร เพื่อจะช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในอาหารนั้น จากข้อมูลเชิงวิชาการพบว่าปลาเหล็กที่ได้รับการเตรียมตามสูตรดังกล่าวนั่นก็คือสูตร Lucky Lion Fish สามารถให้ธาตุเหล็กเมื่อต้มในน้ำเดือดได้จริง แต่จากผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าการดูดซึมและการที่ร่างกายนำธาตุเหล็กไปใช้ได้น้อยมาก เมื่อเทียบกับการได้รับวิตามินเสริมธาตุเหล็ก จึงไม่พบการเพิ่มขึ้นของระดับเฟอริติน ที่เป็นโปรตีนที่จับกับธาตุเหล็กในเม็ดเลือดแดง ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดธาตุเหล็กหรือโลหิตจางได้ ดังนั้นปลาเหล็กจึงไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันแก้ไขปัญหาโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีการพบอีกว่ามีการส่งต่อข้อมูลการขายสินค้ากระทะเหล็ก ที่อวดอ้างสรรพคุณว่ามีธาตุเหล็กช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในอาหาร ถือเป็นโฆษณาเกินจริง เพราะยังไม่มีงานวิจัยใดสามารถยืนยันได้สำหรับอาหารที่สามารถช่วยเพิ่มธาตุเหล็กได้คือเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อแดง เลือด ตับ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง ปลา เห็ด ไก่ และอาหารทะเล ธัญพืช เช่น ซีเรียล ข้าวโอ๊ต จมูกข้าวสาลี แป้ง และถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ตำลึง ผักขม ผักบุ้ง บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ผลไม้ที่เป็นแหล่งของวิตามินซี เช่น ส้ม มะละกอ สตรอเบอรี่ ส้มโอ กีวี รับประทานร่วมกับอาหารในมื้อนั้น จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ได้ง่ายขึ้น หากชอบคลิปที่เป็นประโยชน์อย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยค่ะ